ถ้าหนูเก็บได้เยอะๆวันนี้นะแม่จะพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
เนาะไปดูสินะลูกมีป่ะนั่นน่ะนี่แม่เห็นอยู่นะไปลูกไป มาลูกมาดาวมา โอ้โห โอ้มีอีกไหม มีอีกไหม มาลูกมีอีกเปล่าเนาะดูสิโอ้วันนี้เราได้ขวดเยอะเลย
ค่ะหนูได้ตุ๊กตาด้วย
โอ้ย ดีใจไหมลูก ดูที่ตรงนั้นมีขยะไหมลูก นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
น้องดาว
สวัสดีค่ะคุณโดน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีขวดน้ำอยู่กระสอบหนึ่งไปเอาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปหรอกลูกดาว แม่ยกเองได้เนาะ
ค่ะ
หนูอะ อยู่คุยกับคุณเขาก่อนนะ
ค่ะ
น้องดาว ไปโรงเรียนบ้างหรือเปล่าลูก
ไปค่ะ
แล้วขาดเหลืออะไรบ้างไหม
รองเท้านักเรียนของหนูมันขาดไปข้างนึงค่ะ
อ้าวเหรอคะ เป็นเพราะว่าหนูซนหรือเปล่าลูก
ไม่ได้ซนค่ะตอนแรกที่หยิบมาจากกองขยะ มันก็ขาดอยู่แล้วพอหนูเอามาใส่ไม่กี่ทีมันก็ขาดจริงๆค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ตายจริง เก่าเชียว นี่คงใหญ่กว่าเท้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ให้ตังค์ไปซื้อใหม่ นี่จ้ะ
ไม่ค่ะแม่ไม่ให้หนูรับ
อ้าว ทำไมล่ะ
แม่บอกว่าให้รู้จักเกรงใจคุณบ้างคุณช่วยเหลือเรามาตลอดถ้าไม่มีคุณหนูก็คงไม่ได้เรียนหนังสือ
แต่ถ้าไม่มีรองเท้า หนูจะไปเรียนหนังสือยังไงล่ะลูก รับไปเถอะนะ
ไม่ค่ะ
ค่าเทอม ค่าขนม คุณก็ออกให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วเนี่ยของเก่าพวกนี้อีก คุณก็ให้เราฟรีๆ ถ้าต้องออกค่ารองเท้าอีก ฉันเกรงใจคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รับเถอะนะคะ รับเถอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณสิลูก ขอบคุณค่ะคุณโดน
ขอบคุณค่ะ
คุณช่างเป็นคนดีเหลือเกิน ฉันไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณคุณยังไงดี
ไม่ต้องตอบแทนอะไรหรอกค่ะ แค่ยายดูแลหนูดาวให้ขยันเรียน ตั้งใจเรียนก็พอแล้ว ดาว การศึกษาเนี่ยสำคัญนะลูก มันทำให้หนูและแม่เนี่ยสบายได้ ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้จำไว้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นคุณลูก เรามีรองเท้าใส่แล้วนะลูก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกดาวปะ ลูกไปค่ะ หนูเดินตรงนี้ลูก
เดินระวังนะคะ
เดินตรงนี้นะ